โอเคทุกคนก็ต้อง กราบสวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะสำหรับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่สนามแดกไบค์นะฮะที่บุรีรัมย์นะฮะวันนี้เรานี่ เป็นไง รถ สวยไหมทุกคนวัยรุ่น1000 เมตรอ่ะ ตากล้องมาใกล้ๆน่าจะไม่ได้ยิน <laughs> วัยรุ่น1000 เมตรนะครับน้องๆแต่พี่ไม่ได้เอาคันนี้มาแข่งนะครับผมวันนี้พี่จะมาแว้นนะทุกคนนะเดี๋ยวเราติดตามนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาน้องๆครับไปรู้จัก ยูทูบเบอร์คนดังหลายๆคนที่มาฮะตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์ของพี่โอมสายชิวนะตามมาเลยทุกคนนะ ครับนี่ครับนี
ได้ครับ สวัสดีค่รับ
อันนี้จากช่อง UY นะน้องๆครับบอกเลยว่าสุดเลยครับเนี่ยนายมะตูมครับผม <laughs> โอเค
แต่ว่าใครครับ เอานายมะตูม อ๋อคนที่หล่อๆคนนั้นนะ
อ๋อใช่เอากันนั่นแหละ
ที่ขับ อันเขียวอะไรนะเกียร์
KR ใช่อันนี้
เอา วันนั้นไปหาผมนี่
ใช่ เฮ้ยถ้าน้องๆแบบ สงสัยว่าไปหาตอนไหนเราย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะ
ย้อนไปดูได้นะครับ
มีไปหาช่วงนั้นน่าจะเป็นเวฟทำล้อแบบยาวๆยืดๆหลายๆล้อ
อาร์มยืด2
น้อง
เมตรอะไรนะ
อาร์มยืดโคตรสุดอะครับน้องๆ เคนี้
แกตัวเล็กกันเนาะแกชอบวิบาก
ช่อง UY นะครับผมอันนี้พี่ต้อมนะครับช่างต้อมนะครับ
ชักต้อมนอกกระแสครับ
ช่างต้อมนอกกระแส
ชอบวิบากเนาะ ตัวเล็กๆน่าจะชอบดีกว่า
อันนี้สายวิบาก
สายวิบาก
น้องครับผม วันนี้มายังไงบ้างครับวันนี้
ติดตามผมงานได้ครับ
ขี่รถอะไรมา
ครับวันนี้นะครับ เอกแม็กมา ใช้
น้องๆอยากดูรีวิว
ไปมา
X-Max ของ UY ไหม ถ้าอยากดูเดี๋ยวเราติดตามเลยนะ แต่ไม่รู้ฝนตกไม่รู้จะรีวิวได้หรือเปล่านะ <laughs> โอเคน้องเดี๋ยวเรา ไปดูสาวๆกันนิดนึงนะเดี๋ยวดูสาวขอบคุณนะครับผม
ครับ
มีสาวๆเรานี่
มันก็เริ่มเบาลงแล้วนะ
นี่ก็เป็น ซีเบียโอ้เดี๋ยว นี่ พี่อาร์มพลัมพี่อาร์มหันหน้าไปฝั่งนู้นพี่อาร์มดูสาวใช่ไหม
มาจากไหนเนาะ
ใช่ไหม
ไลฟ์สดไง
โอ้ไลฟ์สดพี่ทำไมไลฟ์สดหันไปฝั่งนู้นนะครับผม
เอา
โอ้
ฝั่งนี้มันฝนมันตกมันอะไรไงก็หลบมาตรงนี้ไง ใช่
โอ้ยอย่างเฟี้ยวครับน้อง
เฮ้ยมึงจับไอ้รอด ไอ้รอดเอ้ยมึงบังโอ้
ๆรอดออกโอ้ย
ย
มา
พี่ครับ
เดี๋ยวเรามาหาพี่อาร์ม
บอกพี่หน่อยครับนี่เลย
นี่พี่อาร์มกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับวันนี้พี่อาร์มลงแข่งรุ่นไหนบ้างพี่
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว 53,000 เมตรครับลงมัน ไม่มีรุ่นเลยเพราะว่าสมัครไม่ทันแล้วทีนี้ทีมแข่งทีมหนึ่งของผมอ่ะ
อ๋อ ครับ
ช่างพีทอ่ะ
ครับ
เขาน่าจะมีปัญหาเรื่องค่าสมัครหรืออะไรเนี่ยคือน่าจะได้แค่แว้นอ่ะ
อ๋อได้แค่แว้น
ใช่เพราะว่าทางเราสมัครไม่ทันด้วยอะไรด้วยเนาะมัน
ครับ ครับครับ
ก็อย่างที่รู้ว่าเข้าสนามยังยากเลย
ใช่เข้ายากมากพี่ตอนเข้ามายังยากเลยครับ
ใช่เราก็เลยเอาง่ายๆว่าขอให้น้องๆหรือคนดูได้ดูแล้วกัน
ก็อย่างน้อย
ได้ดูแน่นอน
อย่างน้อยมีลงอย่างน้อยมีลงนะครับ
ลงอยู่แต่อาจจะแบบเป็นแว้น1,000
ใช่ครับ
เมตรอะไรอย่างเงี้ยกับพวกเขาแต่ลงกันหลายช่องเลยสจขิงไว้เยอะ
ใช่ครับ ครับ อ่า
อยากเจอของแบบบุรีรัมย์
เออของเราแต่ตอนนี้ผมเหมือนจะเจอแล้วขาวมากเลยพี่
ใช่ไหม
ขาวมากเลย เปียกฝนด้วย
ผมเช็ดฝนให้ไหมครับเฮ้ยเจ๊บ
หนาวหนาวเขาหนาว น้องๆอ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่นะถ่ายคลิป
นี่
นะครับ ช่องนายมะตูมช่องนายมะตูมนะครับผม
เลยครับ ช่องนายมะตูมครับตอนนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับผม
ครับผม
ฝากติดตาม
ก็ขอกล่าวปิดงานสวัสดีเฮ้ยฝากติดตามช่องตัวเองเลย
พี่อาร์มมาลำด้วยนะครับเฮ้ย <laughs> นายมะตูมครับผมครับ
นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เอามาไงท่าน
ต่อนี่เดี๋ยวมาดูรถของ UY
แต่จริงๆแล้วอ่ะเนี่ยพี่มายืนอยู่ตรงนี้เงียบเลยอ่ะมียูไอเงียบสุดแล้ว ยูไอไม่คุยกับพี่เลย ยืนเงียบคนเดียวเลยอ่ะ
อันนี้ความยาวเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะต้องบอกว่า X-Max คันนี้ขี่ง่ายทุกคนนะขี่ง่ายมาก ขี่ง่ายมาก
เลย
เดี๋ยวรอดูรีวิวนะน้องๆนะ
มาแบบฝนตกมาไม่เป็นเลยนะ ไม่เป็นเลย
เดี๋ยวเรามาดูรถพี่อาร์มดีกว่า สักนิดนึง
เลยเป็นไงสายชิวน้ำอ้อยหวาน หวานมีวุ้นด้วยมีวุ้น กลมกล่อม นะครับผมฝนตกผมว่าแข่งเรือใช่ครับเพื่อน
โอเคเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมภายในงานว่าจะมีอะไรบ้างนะสำหรับวันนี้เพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักมากเดี๋ยวรอชมนะครับว่าจะมีอะไร บ้างนะทุกคนนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของบูธเฮงสกูนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรถในแต่ละคันก่อนนะครับว่าเฮงสกูเขาทำรถอะไรบ้างนะแต่หลักๆนะฮะที่นี่เขาจะจำหน่ายเกี่ยวกับเรื่องของน็อตแล้วก็อะไรภายนอกของรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยทุกคนนะนี่ถ้ามองไปฝั่งนู้นนะทุกคนจะเห็นแดดนะฮะทุกคนแดด เวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมนะทุกคนนะนู่นก็ X Max นะฮะนี่ก็ แดดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวผมอยากนำเสนอ KR คันนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่KR นะฮะผมต้องบอกเลยว่า เก็บน็อต โอ้โหเยอะเยอะมากของน็อตเฮงสกรูนะครับ เก็บเยอะมากอลานอันหลังอลานตาเลยนะฮะ และไม่มีแค่รถ 2 จังหวะนะฮะ4 จังหวะนะครับก็มีนะฮะ นี่ก็เป็นรถGPX นะฮะรถ GPX ก็เก็บในส่วนของน็อตเฮงสกรูนะฮะ อะไหล่ก็จะมีตั้งแต่นู้นนะทุกคนอะไหล่ ชุดน็อตนะฮะ มีทุกรุ่นเลยทุกคน สวยมากนะฮะ แล้วนู่นก็ของ X-Max นะทุกคนนะสวยมากๆเลยนะฮะนี่ก็มี ตัวนี้ด้วยนะฮะ เป็นในส่วนของสายเบรกนะทุกคนนะ สายเบรกของเฮงสกรูนะฮะ น่ารักมาก มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเฮงสกรูเป็นสปอนเซอร์ของดีมซุปเปอร์ครับผมนะเดี๋ยวรอติดตามนะทุกคนนะ ในส่วนร้านต่อไปนะก็จะเป็นโซ่ DAD นะฮะโอ้โหโซ่ใหญ่มากนะฮะแล้วก็จะเป็นผ้าเบาะ
แบกพวงกุญแจนะคะ
เอกสาครครับขอบคุณคร
สระอัดค่ะใช่ค่ะ
ั บ
AKS ค่ะ
ขอบคุณครับ
เปียกน้ำหน่อยนะเมื่อกี้ฝน
อ๋อครับผม
ถ่ายรูปกับน้องเขาไหมคะ
เนี่ยทุกคนนะ ไอเคส จำหน่ายเกี่ยวกับผ้าเบาะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
หนูทำเป็นเบาะมอเตอร์ไซค์สำเร็จรูปค่ะครบวงจร
อ๋อเป็นเบาะมอเตอร์ไซค์
ทำตั้งแต่โครงพลาสติกค่ะ แล้วก็ฉีดฟองน้ำเองอะไรเองทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อก็คือ
ค่ะ
ตัวโครงด้วยไหมครับหรือว่า
ตัวโครงเองด้วยค่ะ
โครงด้วย
แล้วก็ ตัวฟองน้ำด้วยค่ะใช่
ฟองน้ำด้วยโอ้ทุกคนก็ต้องบอกว่าที่เนี่ยเขาขึ้นรูปทั้งหมดเลยตั้งแต่โครง
ใช่ค่ะค่ะถูก
ฟองน้ำแล้วต้องบอกว่าดีไซน์นี้น่าจะไม่เหมือนใครด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาขึ้นรูปเองการออกแบบนะครับก็แตกต่างออกจากไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของเจ้าอื่นนะทุกคนนะสุดยอดอะครับ
เรา ใช่เราจะปรับสรีระให้เข้ากับคนนั่งค่ะ
อ๋อ
ประมาณ
นี่อันนี้เบาะอันนี้เบาะของเวฟไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ใช่
เวฟ 110 i
AKS ค่ะ
110 i New 2014
อ่า
อาเรเดอร์
อาเลเดอร์
ใช่
ตัวนี้น่าจะ support ในส่วนของการนั่งในการที่เราเวลาเราออกตัวหรือว่าเบรกฉุกเฉินน่าจะเกาะตูดเราดีมากเลยตัวเนี้ย
ใช่อันนี้ตัวบางเลยตัวเชงเลย
ครับ
ใช่
อ๋อประมาณนี้
เดียว
สุดอะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อันนี้ช่องทางบาร์โค้ดการติดต่อของเพจเรา
นี่ไงทุกคนตัวบาร์โค้ดนะฮะสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้นะครับพี่ว่ามีรถรุ่นนี้ไหมราคาเท่าไหร่ถามได้เลยนะครับผม
ใช่ ใช่มีทุกรุ่นมากกว่า60รุ่น
60 รุ่นนะครับน้องๆ นะครับโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับ
ครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามา ท้ายเลยนะฮะ น้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ ล้อของซูเปอร์แดกอะน้องๆนี่ฮะตอนนี้กำลังจัดการผมอยู่แล้วนะฮะ ซูเปอร์แดกนะครับ